ถ้าเรารู้ว่าคนคนหนึ่ง เขาไม่ได้สังกัดมัซฮับ เขาอยากจะได้ตำแหน่งด้านศาสนา ก็เลยยอมลงทุนซื้อเสียง ด้วยเงินจำนวนก้อนโต ถามว่า ถ้าเราเอาเงินของเขา แต่เราไม่ใส่ให้เขา ได้ไหม <laughs> พี่น้องครับ พี่น้องฟังนะครับ คำถามนี้เนี่ย ถามว่าเป็นไปได้ไหมในสังคม เป็นไปได้นะครับ เขาถามว่าถ้าเรารู้คนคนหนึ่ง เขาไม่สังกัดมัซฮับ ชาฟีอีเขาก็ไม่มาลิกีเขาก็ไม่ ฮานาฟีก็ไม่ฮัมบาลีก็ไม่ อ่า ทางที่เราก็รู้ทุกคนแล้วว่า ถ้าไม่สังกัดมัซฮับนี่เจตนาจะทะเลาะกับคนอื่นแล้ว อ่าคนสังกัดมัซฮับอยู่ด้วยกันมาเป็นพันกว่าปีไม่เคยมีปัญหา พอคนไม่สังกัดมัซฮับนี่สร้างปัญหาทันที มันเที่ยวเที่ยวตัดเพื่อนไง ตัดของคนสังกัดมัซฮับชาฟีอีตรงนู่นนี่นั่น ตัดของคนมาลิกีนู่นนี่นั่นตัดของคนฮานาฟีนู่นนี่นั่นตัดของคนฮัมบาลีนู่นนี่นั่นเที่ยวตัดหมด จะให้เป็นแบบเขา อ่าแต่ถ้าเขามีความรู้มีความชัดเจนถูกต้องกว่ามันก็น่าตามนะแต่นี่เปล่าเลย ชัดเจนก็มาความรู้ก็เราก็ถามอะไรไม่ได้ แต่มาแต่มามาตัดเราแต่ว่าโอ้อันตราย คือทะเลาะกันเปล่าๆแล้วพูดง่ายๆอ่า คนฮานาฟีเคยมาบัดตายไหมคนชาฟีอี ไม่เคย คนมาลิกีล่ะก็ไม่เคยคนฮัมบาลีล่ะก็ไม่เคย ไอ้คนไม่สังกัดมัซฮับเนี่ยเที่ยวบัดตายเขามั่ว ทีนี้คำถามก็คือเรารู้ว่าเขาไม่ได้สังกัดมัซฮับแต่เขาอยากได้ตำแหน่ง เขาคนที่เขาอยากได้ตำแหน่ง เขาก็ยอมเสียกระตัง แต่ประเด็นที่พี่น้องถามเนี่ยเราก็เอาตังของเขาเพราะเราอยากจะได้ตังนี่เขาสมมุตินะครับ แต่เอาแล้ว ไม่ได้ใส่เขา เขาถามว่าได้ไหม พี่น้องครับพี่น้องฟังให้ดีนะ ฟังให้ดีฟังให้ชัดฟังให้ถนัดถนีจำให้แม่นจะได้บอกเขาถูกจะได้อธิบายเขาให้เข้าใจ ฟังให้ดีนะครับ ถ้าสมมุติ เขาแจกกระตังอย่างที่ท่านพูดเนี่ย สตางค์นั้น เรียกว่าริชวะ เขาเรียกว่าใต้โต๊ะ อ่า ทั้งที่เวลาเขายื่นให้เรานี่เขาไม่ได้ยื่นใต้โต๊ะยื่นต่อหน้านี่โต๊ะไม่ใช่มีด บางที่เจอระหว่างทางมีโต๊ะตรงไหนหรอ โต๊ะเก้าอี้หามีไหมอ่า และงุมงิบงุมงิบซุบซิบซุบซิบซุบซิบให้เราก้อนหนึ่ง ถึงไม่มีโต๊ะเก้าอี้เขาก็เรียกว่าเงินใต้โต๊ะ อ่าภาษา คนทุจริต ที่ทุกคนรู้ ว่าเงินแบบนั้นเรียกว่าเงินใต้โต๊ะ ซึ่งในภาษาวิชาการศาสนาเราเรียกว่า ริชวะ ที่ภาษากฎหมายบ้านเมืองเรียกว่าซื้อซื้อเสียง นั่นแหละ ทีนี้ เงินประเภทนั้นน่ะ ฮารามบิลอิจมะนะไม่คีลาฟอุลามะ ฮารามบิลอิจมะนะ ไม่มีสักอุลามะหนึ่งบนหน้าแผ่นดินว่ามักโรไม่มี ฮารุสยิ่งไม่มีใหญ่ ฮารามบิลอิจมะ และมีหลากหลายหะดีษบ่งบอกถึงโทษ อย่างรุนแรงในวันอาคิเราะห์ บ่งบอกถึงการลงโทษของอัลลอฮ์ถึงการกริ้วของพระองค์ เราก็คง รู้มาบ้าง เคยได้ยินมาบ้างที่นบีเราว่า ละอานัลลอฮุอะลัรรอชีวัลมุรตะชี นั่นไม่ใช่ธรรมดานะละอานัลลอฮ์นะ อ่า เมื่อละนัดอุเลอัลลอฮ์ ได้สาปแช่งด้วยพระองค์อัลลอฮ์ผู้อภิบาลของเรานี่ แช่งใคร อาลารอชี บนผู้ที่ซื้อเสียง วัลมุรตะชีและผู้ที่ขายเสียง กลายเป็นเงินที่ได้มาต่อเขาให้ล้านหนึ่งก็ตามล้านฮารามทุกบาททุกสตางค์ นั้นฮารามทีหนึ่งแล้วตรงนั้นนะ เราไปใส่เขาอีกฮารามสองทอด ตอนเลือกเขาก็ฮารามตอนเอาเงินของเขาก็ฮาราม บางคนเข้าใจผิดด้วยหัวจิตหัวใจอยากจะกินของฮาราม ไปฟัตวาฮุกมว่าถ้าเราเอาเงินเขาไปใส่เขาเราไม่บาป ดูไปตา ถ้าเราเอาเงินเขาใส่เขาเราไม่บาปดูไปฟัตวาฮุกม ถ้าเราเอาเงินเขาไม่ใส่เขานั่นแหละบาป แต่เขาไปพูดต่อหน้าคนอาวามนะ ถ้าพูดต่อหน้าผมผมจะใช้ให้เขาแกละกล่าวซาดะห์ทันทีเลย ต้นกล่าวซาดะห์ไหมตา ถ้ากล่าวต่อหน้าผมนะผมจะให้กล่าวซาดะห์เลย ที่บอกให้กล่าวกลัวตนตกมรตัดเพราะฮุกมนี้ฮารามบิลอิจมะตนเจตนาฉีกอิจมะ เจตนาฉีกหะดีษนบี ฮารามนะครับอย่าไปพูดเด็ดขาดว่า ถ้าเราเอาตังเขาและไปใส่เขาได้ไม่เป็นไรอย่าไปพูดเด็ดขาดคำนั้น ฮารามนะครับเอาจะใส่ไม่ใส่ก็ฮารามอยู่ดี อ่า ถ้าเราเอาเราไม่ใส่ แค่บ่งบอกว่าเรานั้นละโมบต้องการแม้กระทั่งของฮารามก็อยากจะกิน แต่การที่เราไม่ใส่เขาบ่งบอกว่าเรายังมีหัวใจรักศาสนาไม่อยากให้เขาไปเปลี่ยนฮุกมของอัลลอฮ์ เดี๋ยวเมื่อเขามีเดี๋ยวเขาทำลายหมดแนวทางของอ่าของมัซฮับที่เขายึดถือมาเป็นพันพันปี เข้าใจนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอาตังเขาแล้วไปใส่เขาแล้ว ฮะ ตอนที่เอาเราก็ฮารามและบ่งบอกถึงความละโมบของเรา และตอนที่เราใส่อีกบ่งบอกว่าหัวใจเรานี่แสนจะสกปรกไปส่งเสริมคนนอกรีต เพื่อทำลายล้างอิสลามเพื่อทำลายล้างฮุกมเดิมๆที่เขาใช้มาพันกว่าปี ทำไมทำไมครับ เอามันแน่ยิ่งกว่าแน่ซะอีกถ้าคนไม่สังกัดมัซฮับมีอำนาจมันเที่ยวตัดตอนบาดบาดตายหมด การฟัตวาของมัซฮับ ไม่ว่าจะเป็นกูนูต ไม่ว่าจะเป็นเมาลิดไม่ว่าจะเป็นตัลเกน ไม่ว่าจะเป็นอะไรสารพัดอย่าง ฉะนั้นอย่าไปพูดแบบมักง่ายอย่าไปพูดแบบเอาใจตัวเองเข้าข้างตัวเอง เอาได้ถ้าเราใส่เขาอย่านะครับถ้าท่านเคยพูดท่านเตาบัตก็กล่าวซาดะเสีย กลัวท่านจะตายในสภาพมรตัดดน ตายในสภาพ คนนอกศาสนา ทำไมทำไมครับเพราะ ริชวะ อิจมะอุลามะ ไม่มีคิลาฟอุลามะและการที่เราเจตนาฉีกอิจมะนี้ อันตรายที่สุด เข้าใจนะครับ อ่าเพราะสิ่งใดก็ตามอิจมะสิ่งนั้นเท่ากับ การการันตีจากนบีว่าถูกต้องที่สุด เพราะนบีเราก็กล่าวว่าลาตัจตามิอุมมะตีอะลัดดะลาละ ลาตัจตามิอุไม่มีการมติ อุมมะตีด้วยอุมมะของฉันอะลัดดะลาละบนสิ่งที่งมงาย สิ่งใดก็ตามถ้าอิจมะอุลามะอย่าสัดดันเด็ดขาด อย่านะครับคนอื่นเขาไม่กลัวบาปกรรมเขาจะฉีกไอ้เรื่องของเขา สำหรับเราคนกลัวอัลลอฮ์ คนได้วิชาจากบรรดาอุลามะ คนเอาทุกความจริงจากอัลกุรอานจากหะดีษจากคำพูดอุลามะ จะไม่ ฉีกอิจมะอย่างเด็ดขาด อ่านบีกล่าวว่ามัมบัดดาลดีนะฮูฟักตุลู มัมบัดดาลดีนะฮูผู้ใดก็ตามเปลี่ยนศาสนาของเขา การเปลี่ยนศาสนาก็คือเปลี่ยนฮุกม อ่า จากวาญิบ เป็นฮารามจากวาญิบเป็นสุนัต จากวาญิบเป็นมักรุฮ์ จากฮารามเป็นสุนัตจากฮารามเป็นฮารุสนับเปลี่ยนฮุกม จากอิสลามเป็นกาเฟรจากอิสลามเป็นยะฮูดีจากอิสลามเป็นมุชริกจากอิสลามเป็นมาญูซี นั่นเข้าในคำว่าเปลี่ยนศาสนาทั้งสิ้น มัมบัดดาลดีนะฮู ฟักตุลู รอซูลุลลอฮ์บอกว่าโทษของเขาจงประหารเขาเสีย อย่าไว้ ไว้เดี๋ยวมันลามคนอื่นจะตกมรตัดอีกไม่รู้เท่าไหร่ ทีนี้อุลามะอธิบายว่า มันญะฮะดะลิมะลูมินดอรูเราะตัมมินดีนินะ ยุกตัลกุฟฟารไลสะฮัด อ่า มันญะฮะดะลิมะลูมิน ผู้ใดก็ตามปฏิเสธ ฉีกเหงือก ลิมะลูมิน กับสิ่งที่เขารู้ทั่วไปเขาเรียกว่าบารังยังมะลมเป็นสิ่งที่เขารู้ทั่วไป มะลุมนะดอรูรอตัน มะลุมด้วยทั่วทั่วกันใครๆก็รู้ มินดีนี้นะที่เกี่ยวโยงกับศาสนาของเรา ศาสนาอะไรล่ะศาสนาของเราก็ศาสนาอิสลามไง อ่า ดอกเบี้ยใครบ้างไม่รู้ว่าฮาราม เขารู้กันทั่วละหมาดวาญิบใครบ้างไม่รู้ เหล้าฮารามกินใครบ้างไม่รู้นั่นก็เรียกว่า มะลุมด้วยดอรูเราะห์ ริชวะห์ใครบ้างไม่รู้ว่าฮารามรู้กันทั่ว เนี่ยมันญะฮะดะลิมะลูมินดอรูเราะตัมมินดีนี่นะ ผู้ใดก็ตาม ปฏิเสธฉีกเงือกฉีกสิ่งมะลุมโดยดอรูเราะห์เกี่ยวกับศาสนาเรา ยุกตัลกุฟฟารอน ให้ประหารเขาเสีย ประหารในสภาพไหนล่ะกุฟฟารอน ประหารในสภาพกาเฟร กอยอะไลสหัด ด้วยไม่ใช่ เป็นฮัดด้วยไม่ใช่กิซอส ยังไง ถ้าเราประหารนายดอลลอสาเหตุจับได้นายดอลลอ ไป มาไป เป็นฆาตกรฆ่านายยูนุส เราประหารนายดอลลอเสร็จ เขาเรียกว่าประหารแบบนั้นประหารมีฮัก ประหารเสร็จจะต้องกลับปันให้นะ ต้องอาบน้ำให้ต้องมายังให้ต้องฟังให้ แต่ประหารคนที่พลิกฮุกมของอัลลอฮ์กุฟฟารอนไลสหัด ยุกตัดกุฟฟารอนไลสหัด ประหารเขาเสร็จ เป็นประหารในสถานะกาเฟรด้วยไม่ใช่ประหารเป็นฮัดไม่ถึงยังไง ประหารเสร็จ ห้ามฝังในกูโบมุสลิม และไม่ต้องมายังให้นะกาเฟรมรตัดนี้ไม่ซอมายัง อ่า ไปฝังที่อื่นฝังแค่ไม่อยากให้เหม็นเท่านั้นเอง เข้าใจนะครับ อ่าและเป็นซาก ศพที่มีความน่าเกลียด ในทัศนะของอัลลอฮ์ยิ่งกว่ากาไก่ซะอีก อ่ากาไก่ไร้เกียรติ เขาไม่ต้องชดใช้บาปในนรกเพราะเขาไม่มีบาป เขาไม่มีอากาศ แต่มนุษย์ที่ ไปพลิกศาสนานี้ เลวทรามยิ่งกว่าเดรัจฉานเหล่านั้นซะอีก มินำซ้ำเขาจะถูกสอบสวนและถูกลงโทษในนรกอบาดันอบาดา ฉะนั้น การฉีกอิจมะถือว่าเป็นการกระทำที่ป่าเถื่อนและก็ร้าย ร้ายกาจที่สุดในศาสนาอิสลาม พี่น้องคิดว่ามัรตัดคืออะไรนะมัรตัดไม่ใช่ง่ายๆนะ อ่า ฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่อุลามะฮุกมฮาราม ถึงเราชอบเราจะทำเราก็ต้องยอมรับในความฮารามของมัน อย่ามาเข้าข้างตัวเองพอชอบจากฮารามกลายเป็นฮาลาลอย่าเด็ดขาดนะครับ อ่าเดี๋ยวมันจะตกมัรตัดนะเสียง่ายๆ อ่า การเป็นคนบาปมาก แต่ยังไม่มัรตัด ท้ายสุด เมื่ออีมานของท่านมี ท่านก็ถูกเอาออกจากนรกอยู่ดีแหละ อ่า แต่ถ้ามัรตัดล่ะ ไม่มีทางได้ออกจากนรก เข้าใจนะครับ ฉะนั้น อย่าทำตัวชนิดที่ว่าด้าน โดยไม่คำนึงบาปกรรมไม่คำนึงถึงข้อเท็จจริงอย่านะครับ อืม นั่นคือคำถามข้อที่สามที่พี่น้องถามว่า เราเนี่ยรู้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้สังกัดมัซฮับ แต่เขาอยากจะได้ตำแหน่งเขาก็เลยซื้อ อ่าฮะ ทีนี้พี่น้องถามว่าเราเนี่ยเอาเอาตัง อ่าแต่เราไม่ได้ใส่ได้ไหม อ่าเอาตังก็ฮารามไม่ใส่นะถูกต้องแล้ว แต่ถ้าเอาตังเขาใส่เขานั้นบาปสองต่อ และบาปต่อที่สองเนี่ยท่านเตาบัตไม่หลุด ทำไมทำไม เพราะตั้งแต่มีอำนาจมา คนนอกมัซฮับนอกรีตมีอำนาจ เขาก็เที่ยวรังแกคนที่ไม่มีอำนาจอยู่อยู่ในหลักอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ มันเอาลัทธิดอลาละห์ของมันพลิกเป็นอะห์ลิสซุนนะห์มันเอาของอะห์ลิสซุนนะห์เป็นบิดอะห์ โอ้น่ากลัวจริงๆน่ากลัวมากนะครับในยุคสมัยปัจจุบัน อ่าแต่เราวิงวอนขอพระองค์อัลลอฮ์ คนชนิดนั้นอย่าให้มีอำนาจ เพราะถ้าคนชนิดนั้นมีอำนาจวันไหนวันนั้น แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ อ่า ไม่มีใครยอมหรอกครับ อ่า